ตงเอ๋อถ้าข้ากลับมาไม่ได้ จงลืมข้าไปซะเถอะ ในตัวอย่างตอนที่หนึ่งร้อยหนึ่งของสำนักถังเลิศภพจบแดน Huo Yuhao ออกมาจากความสันโดษและภาพลักษณ์ใหม่ก็ปรากฏขึ้น และเขาได้กลับไปที่จักรวรรดิสุริยันจันทราอีกครั้ง และสัตว์วิญญาณที่ดุร้ายที่สุดในสิบอันดับแรกจักรพรรดิตี้เทียนอายุตบะแปดแสนปีปรากฏตัวขึ้น ในเวลานั้น Huo Yuhao และสื่อไหลเคอร์ทุกคนออกจากหุบเขาแห่งความรักได้สำเร็จ หลังจากกลับไปที่สถาบันสื่อไหลเคอร์ Huo Yuhao ก็เริ่มฝึกฝนอย่างสันโดษ และสำนักถังยังมีสมาชิกใหม่เข้าร่วมด้วย พวกเขาคือเย่กูยี่และหนานชิวชิว ซึ่งค่อยๆพัฒนาสำนักถังและความแข็งแกร่งของ Huo Yuhao ก็ได้รับการปรับปรุงอย่างมากเช่นกัน ในระหว่างการถอยทัพครั้งนี้ เขาฝ่าด่านไปถึงระดับจักรพรรดิวิญญาณในระดับที่หกสิบได้ในครั้งเดียว ในขณะนี้หลังจากออกจากการฝึกฝน Huo Yuhao ได้สวมภาพลักษณ์ใหม่ ในตัวอย่างภาพลักษณ์ใหม่ของ Huo Yuhao แสดงให้เห็นถึงสไตล์ที่เป็นผู้ใหญ่และหล่อเหลา สีผมของเขาเป็นสีเทาอมฟ้า และเขาสวมชุดสีดำตัดชุดสีขาวที่เข้ากัน มีการออกแบบผ้าคลุมไหล่ที่เป็นเอกลักษณ์ด้านหนึ่ง และกางเกงรัดรูปสีดำด้านหนึ่ง ซึ่งเน้นรูปร่าง การตกแต่งด้วยโลหะนั้นประณีตและหรูหรา มีการ์ดแขนสีดำที่แขนและกางเกงสีดำที่ส่วนล่างของร่างกาย และรองเท้าบูทสูงที่มีพื้นผิว รูปร่างโดยรวมนั้นทั้งสง่างาม และความกล้าหาญมันสอดคล้องกับภาพลักษณ์ของ Huo Yuhao หลังจากที่เขาเติบโตขึ้น และยังเน้นถึงตัวตน และอารมณ์ที่ไม่ธรรมดาของเขาในโลกของวิญญาจารย์ ตอนนี้ที่ Huo Yuhao ได้รับการปล่อยตัว เขาจะต้องเผชิญกับภารกิจใหม่ เขาแอบเข้าไปในจักรวรรดิสุริยันจันทราอีกครั้ง เพื่อช่วยเหลือตัวประกันที่ถูกกักขังอยู่ในเมืองแห่งแสงของจักรวรรดิสุริยันจันทรา ภารกิจนี้อันตรายมาก ความพยายามของ Huo Yuhao นั้นอันตราย เพราะจักรวรรดิสุริยันจันทราอยู่ในภาวะเฝ้าระวังสูงสุด และได้ส่งปืนใหญ่วิญญาณที่สร้างขึ้นเองจำนวนมาก และกองกำลังหนักไปที่ชายแดน ดังนั้นผู้อาวุโสเฉินเหลาและผู้อาวุโสของสถาบันสื่อไหลเคอร์และคนอื่นๆ จึงเตือน Huo Yuhao ให้ระวังตัว ในใจ Huo Yuhao ได้ทิ้งคำพูดสุดท้ายไว้ก่อนจากไป หากเขาไม่สามารถกลับมาจากปฏิบัติการครั้งนี้ เขาจะปล่อยให้หวังตงเอ๋อลืมเขาไป อย่างไรก็ตาม ในครั้งนี้ Huo Yuhao เกือบจะกลับมาไม่ได้ เขาถูกไล่ล่าโดยปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้าย ที่เป็นถึงราชชินนามพรหมยุทธ์แห่งจักรวรรดิสุริยันจันทรา Huo Yuhao ถูกบังคับให้ทำลายตัวเองในทะเลแห่งวิญญาณ ในตัวอย่างเราจะเห็นว่าหวังตงเอ๋อยังคงอยู่ในอาการสาหัส ในขณะนี้เธออยู่ในสำนักห้าวเทียนมาเป็นเวลานานมาก บนเตียงหยกน้ำแข็ง ดูเหมือนว่าแม้แต่สองปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ของสำนักห้าวเทียนก็ไม่สามารถปลุกหวังตงเอ๋อได้ ต่อมาเมื่อหวังซิ่วเอ๋อเสียสละตัวเองเท่านั้น จิตสำนึกของถังอู่ถงจึงกลับคืนมา หวังตงเอ๋อจึงตื่นขึ้นอย่างแท้จริง แต่ในตอนนั้นเธอได้กลายเป็นถังอู่ถงแล้ว และลืมเรื่องราวในอดีตทั้งหมด ระหว่างเธอกับ Huo Yuhao ไปหมดแล้ว ฉากต่อมาเพื่อที่จะเข้าสู่จักรวรรดิสุริยันจันทราได้สำเร็จ พวกเขาจึงเลือกที่จะเลี่ยงภารกิจกู้ภัยนี้ พวกเขาข้ามพรมแดน และเข้าสู่จักรวรรดิสุริยันจันทราจากทะเลและผ่านใจกลางของป่าซิงโต แต่พวกเขาไม่กล้าข้ามใจกลางของป่าซิงโต เพราะลึกเข้าไปในใจกลางของป่าซิงโตนั้น มีสัตว์วิญญาณที่น่ากลัวอย่างยิ่ง ในจำนวนนั้น สัตว์ร้ายวิญญาณที่ทรงพลังที่สุด คือจักรพรรดิตี้เทียน ผู้เป็นเทพสัตว์วิญญาณที่มีอายุตบะแปดแสนปี เขายังติดอันดับหนึ่งในสิบสัตว์ร้ายอันดับต้นๆอีกด้วย แม้แต่มนุษย์ผู้เป็นถึงพรหมยุทธ์สุดขีดจำกัดในระดับที่ เก้าสิบเก้า ก็ไม่สามารถต่อสู้กับเขาได้ ตัวอย่างยังแสดงให้เห็นอีกด้วย ร่างของจักรพรรดิตี้เทียนปรากฏขึ้น แม้ว่าจะเป็นเพียงเงาที่ผ้ามัว แต่ก็สามารถมองเห็นได้ว่าเป็นรูปร่างของหัวมังกร นี่คือตี้เทียน ราชามังกรดำ ดวงตาของเขาสีทอง และอายุตบะแปดแสนปี นอกจากตี้เทียนแล้ว ยังมีสัตว์ร้ายวิญญาณดุร้ายอีกหลายตัว ในใจกลางของป่าซิงโต ในขณะนี้ได้มีมนุษย์คนหนึ่ง ปรากฏตัวขึ้นในสถานที่อันตรายอย่างยิ่งนี้ เธอคือหวังซิ่วเอ๋อ หวังซิ่วเอ๋อกลับมาที่ป่าซิงโต หลังจากออกจาก Huo Yuhao ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ